ตลอนชิมกินแดกมาแล้วครับ แฟนเพจกรู้ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับรายการตลอนชิมกินแดกนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้วยตึงเฒ่านะครับเชียงใหม่นะครับ ทะเลสาบห้วยตึงเฒ่านะครับ วันนี้มีวันนี้มีสาวๆมาเพียบเลยนะครับวันนี้ <laughs> สวัสดีพี่เป็นเขียวครับ
สวัสดีครับผม
อืม เพลงแต่งเสร็จหรือยังครับ
เจอกันแน่นอนครับซิงเกิลนี้
อ่าอ่าอืม ซิงเกิลใหม่นะอันนี้
อ่า
อ่าเราลองฟังซีเธอซีทีเธอป่ะ
ซีเธอ
teaser teaser
เซอร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมใจเธอยอมแล้วจริงๆคนอะไรช่างน่ารัก
ไผ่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 หน้าฮัก
เอาเนี่ยคนเนี้ยนะฮะขอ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 คนนี้ครับ
โอ้โห
ขนาดหันหลังฮื้อนะเธอยังน่าฮักอ่ะ
โอ้โหโอ้โหอันนี้คนคนนี้ใช่ไหม
สลาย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 น้ำเงิน
เด็กกันเยอะเลยนะครับ
มันเด็ก
เมนูเด็ดของที่นี่ก็ต้องไม่พลาดนะครับต้องกุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้นกุ้งเต้นนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะเต้นกันเหมือนกันฮะ
เดี๋ยว
คืนนี้ผมก็อยากจะเต้นเหมือนกันครับ สาวๆไปเต้นด้วยกันนะครับไอ้ยะ
อืม จะชวนไปเต้นที่ไหนครับ
ฮะ
ไปชวนไปเต้นที่ไหน
ร้านหมอกีตาร์
ร้านหอกีตาร์ ไม่เปิดครับวันนี้ไม่เปิดนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะต้องการเสียใจก็มานะครับตอนนี้นะครับ สาวๆนี่เริ่มไล่ที่นะครับตอนนี้
ให้เอาแค่อยากพบกับเจ้า
สมพรเริ่มไม่แต่งเพลงนะครับ แน่แม่อย่างเดียวนะครับตอนนี้พี่แผ่นเขียวของเราก็ เรามาเจออะไรนะพี่
เรามาเจอพี่พี่อะไรพี่เขียนไขแล้ววันนี้
เขียนขายเลยวานิชโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับเราจะมาเจอที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ
เจออยู่ที่ห้วยเขาวันนี้เขาพักงานมาอยู่ที่ห้วยตึงเฒ่านี่ครับ
ครับโอ้
ล่าสุดนี้เราเราไปเจอเขาที่ปายนะพี่
เออใช่เลยครับเนี่ย
เราไปเจอเขาที่ปายปายอะคูสติกครับอ่า
ทีเด็ดนะครับมาห้วยตึงเฒ่านะครับก็ต้องนี่เลยเมนูเด็ดของเขาไม่สั่งไม่ได้นะครับ กุ้งเต้นนะครับ
นี่
แต่ตอนนี้เขาไม่ทำไมไม่ลงมาวันนี้เต้นเลยครับ เขาอืม
<laughs> แสดงว่ากุ้งมันนี่ชอบกินชอบเต้นเพลงอย่างวิบวับกะ
เขาน่าจะมาวิวับหรือเปล่า
วิบวับวิบวับกุ้งชอบเต้นเพลงวิบวับ
วับวิบวับ
เออ
เพลงครับ
ฮิตฮัทฮิตฮับ
อัดเพลงเสร็จนะครับ
เออ
<laughs> ให้พี่สมพรได้รีวิวแปะซะของเราหน่อยนะครับอ่า อ่า
อืม
เป็นไงบ้างครับ
คิดถึงเมียน้อยเลยครับ
คิดถึงเมียน้อยเลยนะโอ้โหอารมณ์ไหนนี่โอ้โห
อร่อย ต้องจนต้องบอกต่อ
อืม
มานี่เนอะร้านสันลมจอย
ร้านสันลมจอยนะครับที่ ห้วยตึงเฒ่านะครับ
ที่เราถ่ายทำ เอ วี กันนี่ครับ
เอ็ม วี เอ็ม วีเอ็ม
อ๋อ เอ็ม วี
วี เอ็ม วี แล้วทำไมเรายังไม่กลับครับพี่ตอนเนี้ยนะ
เราเก็บบรรยากาศ
เก็บบรรยากาศอ๋อเรายังเก็บบรรยากาศครับอ่ะ
เนี่ยตีชิงสักเพลงนะครับ
อ่า
ชิงชับ
เออโอ้ ครับตอนนี้ เขาดับไฟหมดแล้วนะครับ แล้วมากินกันที่ตรงหน้าร้านนะครับ ร้านสันลมจอยนะครับ ตอนนี้ สมพรโปรโมทเพลงไปเรียบร้อยนะครับมาไม่ธรรมดาเลยนะครับตอนนี้
ขอบพระคุณ เอฟ ซี และมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ